ต้นมันโทรมเสียอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้นะ
ใช่ก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ได้รับผลอะไรที่ว่าจะเป็นลูกเป็นอะไรก็ไม่ได้
ได้ยินแวบๆเมื่อกี้คือสามปีเนี่ยไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย
สามปีไม่ได้เลยค่ะ
พี่ยุพาสวนของพี่ยุพานี้ปลูกต้นทุเรียน
ค่ะทุเรียนหมอนทองค่ะ
หมอนทอง จะหมดกี่ต้นครับพี่
ทั้งหมดก็ร้อยกว่าต้นค่ะ
ร้อยกว่าต้น
ค่ะ
พี่ยุพาได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์สามเกลอ World Plant ยังไงครับตั้งแต่ไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่
ก็ได้ยินเขาเขียนว่าเออสามเกลอ World Plant มันคืออะไรแต่ว่ารู้ว่ามันเป็นเกษตรอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยถึงก็อยากใช้แต่ว่าทุนมันน้อยยังไม่ได้ใช้
อืม ยังไม่ได้ใช้
ใช่
อยากใช้
อยากใช้แต่ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าทุนมันน้อยไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเลยมาเจอกับพี่พี่เขาบอกว่าใช้ไปเลยเดี๋ยวเขาจะช่วยต้นทุน
เออ อ่า หมายถึงคุณพี่เนี่ยมาแนะนำให้รู้จักสามเกลอ
มาแนะนำให้รู้จักแล้วก็ให้ใช้
ให้ใช้ หมายถึงว่าให้ใช้ก่อนนะ
ให้ใช้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาตั้งค์
โอ พี่แอดอ้าวทำไมอยู่ดีๆมาให้ใช้ยังไงแบบไหน
ก็เอ่อด้วยที่พี่เห็นความตั้งใจของน้องยุพาค่ะ
คืออยากได้อยากอยากใช้อัน
อืม
ความ
ครับ
นี้
ตั้งใจว่าเขาอยากจะใช้อินทรีย์เต็มร้อย
ครับ
อินทรีย์เต็มร้อยอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าเพื่อประโยชน์ของดินและก็ถ้าเกิดดินดีทุกอย่างก็ดี
อ่าฮะ
ก็ดีไปหมด
หมด
เออ
ค่ะ
ใช่
ก็เลยเห็นความตั้งใจของน้องก็เลยคิดว่ายังไงก่อนหน้านี้สามปีเขาน้องเขา
ไม่ได้ผลอะไร
ไม่ได้ผลผลิต
ที่ใช้
ที่เ
เออ
ที่ใช้
ป็นที่พอใจค่ะ ก็เลยพี่บอกว่าถ้ายังไงก็เดี๋ยวพี่ยินดีที่จะช่วยก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าพี่แอดเนี่ยเปิดร้านขายเคมีเกษตรอยู่
ใช่ค่ะ
แต่มาแนะนำให้พี่ยุพาได้ใช้สามเกลอ World Plant ซึ่งเป็นอินทรีย์
ค่ะ ก็ตัวพี่ก็จริงๆรักอินทรีย์อยู่แล้วด้วยค่ะ
อื ม
พี่คิดว่าชุดคู่หูนี้ก็มีกรดอะมิโน ซึ่งกรดอะมิโนเป็นสารจำเป็นกับสำหรับพืช พี่ก็บอกว่าพี่คิดในใจว่าถ้าสมมุติว่าให้น้องน้องเขาใช้ทำให้ดินดี พอดินดีปุ๊บเนี่ย ทุเรียนมันก็ได้ผลดี
อืมครับ
ก็เลยติดลูกเยอะ
พี่ยุพาก่อนหน้าที่พี่จะได้ใช้สามเกลอ World Plant จากพี่แอดเนี่ยเป็นยังไงมั่งทุเรียนของพี่
ทุเรียนมันมันพังแล้วก็มันมันคือมันโทรมมันไม่เหลืออะไร
พังโทรม
คือว่าต้นมันเราใช้เคมีมาเยอะมันเลยไม่ได้ผลไม่มันพังไปคือว่า
อืม พออยากใช้ปุ๊บได้บังเอิญมาเจอพี่แอด
เขาให้ยืมมาใช้ก่อน
ให้ยืมมาใช้ก่อนเออ
แล้วก็มาเจอพี่แอด
เออพอเริ่มใช้แล้วเริ่มใช้เมื่อไหร่เริ่มใช้สามเกลอเวอร์แพน
เริ่มใช้ตั้ง ตั้งแต่ตอนที่ว่าเราอะไรเขาเรียก
พื้นต้น
ฟื้นต้นเนี่ย
ฟื้นต้นประมาณช่วงเดือน
มีนา
มีนา
มีนาของปีนี้นะ
ใช่ของปีนี้
เริ่มใช้มาเนี่ยคือเราเราใช้ไปเราเราเห็นเมื่อไหร่หลังจากใช้แล้วว่ามันเฮ้ยอาการของต้นมันดีขึ้นหรือยังไง
มันมันมันก็เริ่มดีขึ้นใบก็ดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็ว่าใช้ต่อไปดีกว่าแล้วก็มาเจอกับพี่แอดพี่แอดก็เลยว่าใช้ไปเลยเดี๋ยวปุ๋ยอะไรเดี๋ยวพี่ก็ support ไปก่อนแล้วก็ใช้
ทั้งสามตัวเลยสามเกลอ World Plant
ใช่
ใช้มาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่มีนาคม
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วเราเห็นความชัดเจนว่าต้นมันดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นผู้คนผ่านไปมาเห็นเขาก็ว่าเออทำไมสวยจังใช้อะไรไม่กล้าบอกนะ
ไม่กล้าบอก
ยังไม่กล้าบอกเพราะว่ามันตัวเดียวคือ
หมายหมายถึงยังไงพี่
คือว่าเนี่ยมันแค่นี้
คือคือมันใช้คู่นี้แค่
แค่
เอ
นั้นเองค่ะ
นี้
อมันตัวเดียว
เพิ่มเติมนิดนึง วันนั้นมาฟัง
ครับ
มาเยี่ยมสวนมาฟังเขาบอกว่า
อ่า
ในใจลึกๆเนี่ย ปกติเนี่ยใช้เป็นสิบ
ใช่
อ๋อที่ผ่านมา
เป็นสิบ ในถังเนี่ยผสม
ใช่เพราะว่าเอา
เออ
เป็นสิบ
มาตั้งเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วทีนี้
อันเดียวนี้จะดีอ่ะ
ใช้แค่สองตัวเนี่ย
มันจะ
จะได้ผลเหรอ
เออเออแล้วแล้วพอใช้ไปแล้ว
เพราะว่าทุกคน พอใช้ไปแล้วเราวันภูมิใจแล้วที่ใช้ใช่ไหมแต่ไม่กล้าบอกคนโน้นว่าใช้อย่างนี้มันจะดีไหมแค่ว่า
อ่า ทั้งที่เราดีอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ไม่กล้าบอกคนอื่นเขา
ทั้งเดียวดีอยู่แล้วใช่ใช่ไม่กล้าบอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาเขาก็ถามว่าของเขาใช้ตั้งสิบตัว
เออ
แล้วทำไมเราใช้อันนี้มันจะดีได้ยังไง
เออ
แต่เราก็ภูมิใจตัวเองว่าเราใช้ดีเราต้องใช้ต่อ
อ๋อ
เราก็ต้องทำไปต่อเพราะว่าเราเห็นผลแล้ว
เออ
อ๋อ
ตั้งแต่มีนาจนถึงตุลาเนี่ย
ใช่
อ่าใช้ไปทั้งหมดรวมแล้วประมาณกี่บาท ต้นทุนเนี่ยกับสามเกลอ World Plant เนี่ยประมาณ
ประมาณสัก
แสนกว่าบาท
ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสน ไม่ถึงแสนนะครับใช้มาเนี่ยตลอดตั้งแต่มีนาจนถึงตุลาเนี่ย
ไม่ถึงแสน ใช่
ไม่ถึงแสนในความรู้สึกถามจริงๆแพงไหมมากไหมกับ
ไม่แพง
ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงเพราะว่าเราได้คุณภาพที่ดีด้วย
ไม่แพงนะ อืมพี่ยุพาเอาเคมีเข้ามาสักตัวไหมในส่วนนี้
ไม่เข้าแล้วไม่เข้ามาเพราะว่ามั่นใจในตัวนี้
ไม่ เออไม่เอาไม่เอาเคมีอะไรเลย
ในสามเกลอนะใช่ใช่
แล้ว โรคหรือไอสิ่งที่มันรบกวนแมลงหรืออะไรต่างๆนานาเป็นยังไงกับต้นทุเรียนของพี่ปีนี้
ปีนี้มันไม่ค่อยมีหนอนอะไรก็ไม่มีเพลี้ยอะไรก็ไม่มีเนี่ยตัดไปวันนั้นสามตันกว่าแค่ร้อยกิโลเองที่ว่าต้องเอาออก
ค่อยมี ครับ นี่ นี่ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้วหนึ่งรอบค่ะ
สามตันกว่า
ใช่ได้คืนมาแล้วสี่แสน
อ่ะตัดไปหมดหรือยังเนี่ย
ไม่ก็ยังเหลืออีกประมาณสักสามพันลูกเลย
ยังอยู่บนต้นอีกเยอะค่ะอีกเยอะ
เหลือประมาณสามพันลูก
ที่เหลือ ใช่
คือที่ตัดไปแล้วแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่มันเกินทุนไปแล้วที่ลงทุนไปยังไม่ถึงแสนเนี่ย
มันเกิน ยังไม่ถึงแสนเลย
โดยที่ใช้สามเกลอ World Plant อินทรีย์ล้วนๆทั้งสามตัวนะครับไม่เอาเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
ไม่เอาเคมีเข้ามาเลยดูได้มีไส้เดือนมีอะไร
โอ้โห นี่ถือว่าภูมิใจชื่นใจ
<laughs> ใช่
ค่ะ
อ๋อแต่ก็ไม่บอกคนอื่นกลัวคนอื่นได้ดีกว่าเราป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่กลัว
ไม่ใช่นะ
กลัวคนอื่นไม่เชื่อ
คนอื่นเขาว่า ไม่เชื่อในการที่เราใช้
เออเออแล้วแอบไปใช้นู่นนี่นั่นไปใช่ไหม
นั่นแหละ ใช่ใช่
เออนะครับ
เขาไม่เชื่ออยู่แน่ใจเขาไม่เชื่อเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาใช้ตั้งสิบตัว
เออ อืม ครับ
เรามาใช้แค่นี้ซองนิดเดียว
แล้วใช้ต่อเนื่องไหมครับสามเกลอเวอร์แพน
ใช้ต่อเนื่องตลอดเลยคิดว่าใช้ต่อไปเลย
อืม มั่นใจแค่ไหนกับสามเกลอเวอร์แพน
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่พี่ก็ยังบอกไม่หมด
อ่ายัง
มีมากกว่านั้นอีก
มีมากกว่านั้นอีก
ลูกใหญ่ๆเนี่ยปกติเขาไม่เอา
เขาไม่เอาแปดกิโล
ที่เขาเรียกกันว่าไอ้เข้อะไรเนี่ยแปดโลนะ
มันไม่เป็นจระเข้มันลูกโต
ลูกโตตก
ลูกโต
แปดกิโล
เออ
เนี่ยแปดสิบลูกทั้งต้นนั้นเขาเอาหมดเลย
เขาเรียกว่าตกตกไซส์ค่ะ
เอาหมดเลยแล้วให้ราคา
เอาหมดเลย ร้อยสามสิบทุกลูก
โถสุดยอด
ปกติมันคือทุเรียนที่เขาคัดออก
เขาคัดออก
เออใช่ใช่ถ้ามันลูกโตขนาดนั้นเจ็ดแปดโลอ่ะต้องราคาตกกันบ้างอ่ะ
อ่า ใช่
ใช่ค่ะ
ผมบอกแล้วเขาบอกไม่หมดบอกหมดเดี๋ยวก็จะบอกว่าโอ้โหบ้านนี้ลงทุนน้อยกำไรเยอะ
กำไรเยอะ แต่ลงทุนน้อยมากเลย
เออเอออีกนิดนึงพี่ยุพาอยากให้ฝากหรือแนะนำกับเกษตรกรหน่อยเพราะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่นี่คือทุเรียนทวายนะครับเป็นนอกฤดูใช่ไหมเขาเรียกว่านอกฤดู
ใช่ใช่
ลองบอกให้เขามั่นใจหน่อยครับกับสามเกลอเวอร์แพน
ให้เขามั่นใจ มั่นใจได้เลยค่ะกับสามเกลอ World Plant ที่ใช้ไปเนี่ยมันล้ำค่าจริงๆเลยคุณภาพที่เราได้รับมาผลประโยชน์ได้เยอะมากๆเลยที่ว่าจากไม่เคยได้มาประมาณสามปีแล้วไม่เคยเห็นผลพอมาใช้สามเกลอ World Plant เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะที่มั่นใจ
อืม
แล้วก็จะใช้ต่อจะแนะนำเพื่อนๆไปด้วย
อืมนี่นะครับนี่คือเสียงจริงนะครับจากเกษตรกรตัวจริงซึ่งได้รับโอกาสดีๆจากพี่แอดโอ้ต้องถือว่าพี่แอดนี่เป็น
ค่ะ นี่ไง พี่เอสเป็นคนที่ช่วยเหลือ
โอ้โหถือว่าพี่แอดต้องมั่นใจในผลิตภัณฑ์
ค่ะ
สามเกลอเวอร์แพน
มั่นใจ
มาก
คือ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่
ๆนี่ขนาดแค่เปิดร้านนะครับแค่เปิดร้านขายแล้วขอโทษนะครับร้านที่เปิดคือร้านเคมีเกษตรนะ <laughs> แต่แนะนำ
ใช่
ใช่
ให้แล้วมั่นใจกับ
ใจ ชีวภาพ
ความเป็นอินทรีย์ความเป็น
อินทรีย์
ค่ะค่ะ
ชีวภาพของบริษัท
ค่ะ
ดับเบิลยู ซี ไอ ของเราโอ้วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ยุพาแล้วก็พี่แอดมากนะครับที่ได้ให้โอกาสดีๆให้เรามาได้มาสัมผัสความชัดเจนของสามเกลอเวิลด์แพลนท์และบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ซึ่งเราคาดหวังกับการที่อยากจะเห็นแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทองจริงๆให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากจากการเป็นอินทรีย์จริงๆนะครับเพราะที่ผ่านมาการใช้อินทรีย์มันไม่ค่อยตอบโจทย์
ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่ตอบโจทย์คน
คนก็เลยเกษตรกรก็เลยต้องหันไปหาเคมี
คนก็เลยโลเลที่ว่าจะใช้
อ่าแต่วันนี้นะครับเรามี
อืม
อินทรีย์ครบรูปแบบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาและก็การรักษาการป้องกันเชื้อโรคต่างๆบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเราพร้อมครับที่จะให้เกษตรกรได้รับได้ เจอกับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็พวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้ติดตามนะครับคลิปนี้มั่นใจเลยครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์และ ชีวพันธุ์ของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุพานะครับขอบคุณพี่แอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ